ไอ้กาย
เย่ ไปเลย
แว ว
อู
อุ้ยเข้าได้ด้ว้ย อู้
เชียร์แล้วเดินช้าๆแล้วนี่แอคแอคเขาแอคว่ะ
แล้ว
<laughs>
เฮ้ยเดินแบบสโลว์
เออ
<laughs>
ไปละเดิน
นี่เดินบ้างเดินบ้างไป
เดินยังไงวะ
control
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ ไหนอะไม่เห็น control
เดินก่อนแล้วก็ control พี่
ไม่ไง
อ๋ออู้แววแวว
ใช้จอยกล้องน่าจะ smooth กว่านี้ อ๋อมันเดินแบบอันนี้ไม่ได้
ทำไมมันกด control ก่อนแล้วค่อยเดินไม่ได้วะช้า
ตีแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย
ไม่นะ epic moment
มาแล้ว ลุงมีปลาไหมเดี๋ยวผมเอาปลามาขาย
เอ้ยเหี้ย มีฉลามอยู่
เอ้าไม่กดรับไม่ได้วะ
เอ้ยมีปลานะ trophy ด้วยเอาบอก
เออเอาปลาพอ เฮ้
นี่ ผมฟาร์มเวล100เพื่อมาขายปลาให้คุณเมอริก
โคตรเชี่ยเลย
2 วันถึงด้วย
หมดเวลาของผมละมาแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
โอ้โคตรเชี่ยเลย
<laughs> แล้วดูคนนี้มองแบบ อีหยังวะของอีนี่วะ
สวัสดีเจ๊ สวัสดีเจ๊
ไอ้เหี้ย backflip ใส่ด้วยนะ
นี่ไง
ฮะ
เนี่ยความฝันของพี่ เย้
ฮะ
ลงน้ำไปแล้ว
คุณต้องลงไปเปิดให้พี่พลอยใหม่ไหม
ไม่มันเปิดอยู่แล้วนี่
ได้ดิ ขึ้นมาได้ไหม
เปิดอยู่แล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
แต่งตัวดีๆก่อนนึง
แต่งตัวดีๆอยู่
พี่หล่อนไอ้นี่มันร้องเพลงมากเลย
มีอะไรมั่งอ่ะขอดูหน่อย
แต่งตัวดีๆก่อน แต่งตัวดีๆก่อนมาแล้วลุง
พี่อยากจะกระโดดออกมาจากตรงนั้นนานมาก
โอ้ยกูจะตาย
<laughs> พี่พลอยได้ยินป่ะเมื่อกี้
ยังไง
แต่งตัวดีๆก่อนพี่
ทำไมแกต้องแต่งเป็นกระดูกเพื่อไปรับวิญญาณวะ
ยังไงโคตรรัว
อันนี้มันนับเป็น curse ปะ
ใช่
ใช่มากูชิกายไปเทิร์นสูตรได้เวลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ค้าง
โอ้ยแหลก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 
เหยียดเค
รู้วะ
นั่งรอเลยครับ
เขาไม่ได้กดแปลไทยมาด้วยเสียใจจัง
Well now, all together at last, and standing here before us, a pirate who knows what it truly means to live freely on these waters. Our Sea of Thieves isn't perfect. Like this ship, Athena's Fortune, she has a long history and carries the scars of great battles.
But she has always endured. Even if she needs a bit of work here or there, this place is our home.
โอ้ยคอม ช้าจัง render replay แค่นี้ เอง
And so long as valiant souls are willing to make a stand and protect the pirate life,
เออ ไอมีใครตามดราม่า I have CPU กับคอมครับ
there'll always be a future worth
ไม่ได้ตาม
ไม่ได้ตาม
fighting for.
รู้แค่คร่าวๆแบบ
A future filled with mystery,
เหมือน คอมครับมัน ย้อมแมวขาย แล้วก็โปรโมทเวอร์ๆหน่อย
discovery, and opportunity.
แล้วก็เหมือนจะก๊อป
With a
อ๋อเหรอ
อะไรสักอย่างด้วย
courageous spirit and hope in your heart, you've already been on
ก๊อปคอนเทนต์นำ เสนอก๊อปวิธี
โครงนั้น
grand
การ
ประมาณนั้น
adventures that have
เออ
แต่เรื่องย้อมแมวจะรุนแรงกว่าหน่อยเหมือนขายของมือสอง
changed this world forever. Here,
ไอเรื่อง
บอกมือ หนึ่งอะไรเงี้ย
surrounded by your fellow pirates, you will
เออเออขายของมือ
แบบประกอบคอม
always have a
สองบอก
ขายไปแต่ว่าใส่อะไหล่มือสองหรืออะไรเงี้ย
place to enjoy true freedom. A refuge
เออ เออ
ประมาณนั้น
to share stories of your
เหี้ยเหี้ยมาก
อืม
daring deeds with crews from different horizons and dream of what tomorrow will bring.
ไอเรื่องโปรโมทก๊อปกันมันก็ ยังเรื่องหนึ่ง แต่ว่า ได้สินค้าไม่ตรงนี่เหี้ยอยู่
This ship is a promise that pirates will always have a canvas upon which to paint their own legends.
อื ม ใช่มันก็แบบไอ้เหี้ยมันทำไมมัน ทำได้ขนาดนี้เลยวะ
Yeah, and you fought tooth and nail to defend that promise.
ไอ้สัส บอก ขายสินค้าแล้วมันตอนแรก
Battling kinds of monsters that had crushed everything we
เหมือน I have CPU เขาโดนไอ้นี่ไงดราม่า
คิดว่า
know and love.
คิดว่าจะไม่รู้
แพง
มั้ง
You stood your ground,
อื ม
you never gave up, and you shown us what it means to really belong down here.
ส้นตีนมากเลยเหี้ย ของมือสองมาขาย ราคามือหนึ่งแล้วขาย
That's right,
ถูกกว่าจนร้าน
and long may it continue.
ที่เกี่ยวข้องเขาโดนว่ากัน
Your
เดือดร้อนเงี้ย
deeds have ensured place
เออ
ก็เหมือนขายตัดราคากันนั่นแหละ
alongside the most legendary pirates to ever sail the Sea of
อื ม
Thieves. Today, we are honored to welcome you into our crew.
เชีย
Cloaked in folds of midnight waters, side by side, we sons and daughters, we set forth for no king's orders, but we sail
อ่าตัดคลิปเสร็จ <coughs>
เชีย
ไอ้เหี้ยแล้วก็แปลกนะกูก็ชอบมาทำคลิปลงท้ายปีประมาณ2คลิปไอ้สัตว์
ดีครับ
โคตรเชีย
ไอ้กาย
ไอ้เหี้ยกู
เอาอีกดีครับอีก
แม่งเอ้ย
เหี้ย
จะดีอยู่แล้วเชียวแม่งเอ้ย
ทำไมทีอย่างงี้ไม่เห็นเจอไอ้นั่นบ้างนะเจอตี้แบบเด็กกระโปรงอะที่ลุงเจอ
เชียยัดเค
ว้ายไง เสื้อแม่งมีไหมไง
กลายเป็นเล่นสูตรอ่ะ เอาอ่ะเป็น curse ผีอ่ะ
ใช่
เออมันกลายเป็น curse ผีแล้วเว้ย
เอามา curse หมี
เฮ้ยสเกล
อันนี้อะไรพวกผีรุ่นพี่เหรอ่ะ
Ha!
รอรับ
Now you're really part of the crew.
กิน
ว่าไงผีรุ่น น้องมาใหม่แล้ว
But there's still much to be done.
เรา
Set sail and continue to fight in our name. And remember, wherever you sail, the blessing of Athena's fortune will carry you onward to glory.
แล้วงี้เวลาเป็นไอ้นั่นนะไอ้ curse กระดูกอ่ะ คือเป็นกระดูกมารับเหรอ่ะ
ใช่ นี
อันนั้นผีรุ่นพ่อ
่ ไปกาย backflip ทีนึง
เฮ้ยลุงอย่ารู้ดิ
<laughs>
นี
ไอ้เหี้ย
่
<laughs> โคตรเท่ไอ้กายเคยกระดูกมา
เอาว่ะ
ไปกายเคิร์ทองต่อ
ไม่ใช่นี่ curse ผี โอ้โห
โอ้ยจะอ้วก
ไอ้กายอันนี้เดี๋ยวพี่เก็บด้วย
ฮะ
ฮะ ลุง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 
อะ
เดี๋ยวนะคือจะเป็น curse ผียังต้องมาทำ quest เดี๋ยว
นี่โคตรเท
นี่เอามา
่ กูก็มีนะ
อะไรนะหมอ
ไม่มีดิมีวะ
คือจะเป็น curse ผีต้องมาทำ quest เดี๋ยว
ถ้าเป็นเคผีต้อง PVP ให้ได้เวล100
ไม่ที่มึงทำเนี่ย
อะ
หรือว่ามันปลดล็อกพอดีมันก็เลยมีแบบ
ไม่ก็คือ
cutscene ให้
มัน ใช่ๆมันเป็น cutscene
มันเป็น cutscene หลังจากที่เล่นเล่นครบร้อยอะหมอ
ไม่อันนั้นเข้าใจนึกว่ามันครบร้อยแล้วมันเปลี่ยนให้เลยไง
ได้เวลาแล้วสิ่งที่กูต้องการมาตั้งนาน
ไม่คิดว่ามันจะมี
อ๋อ
cutscene แบบนี้ให้ด้วย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ย
หมอดู quest ผีหมอ
อืม
นี่เป็น curse ผี
เยสเยสของจริงของจริง ไม่ได้เป็น curse ผีแค่ใน skin Minecraft แล้ว
เอ๊ะ
<laughs>